ในส่วนของสิทธิต่างๆในเรื่องของการย้ายสถานประกอบกิจการกรณีถ้าลูกจ้างได้รับผลกระทบสำคัญเขาจะพิจารณาผลกระทบสำคัญจากเรื่องอะไรบ้างหลักๆก็จะพิจารณาจากเรื่องในด้านการเดินทาง ก็จะพิจารณาว่าเมื่อลูกจ้างทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ จากบ้าน เดินทางจากบ้านเนี่ยค่ะไปทำงานณสถานที่แห่งเดิมใช้ระยะทางกี่กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาที เมื่อย้ายไปณสถานที่แห่งใหม่ ที่นายจ้างย้ายไปเนี่ย นะคะลูกจ้างเนี่ยจากบ้านนะคะย้ายไปยังที่ทำงานใหม่เนี่ยเดินทางไปยังที่ทำงานใหม่เนี่ยใช้ระยะทางและระยะเวลา กี่กิโลเมตรกี่ชั่วโมงกี่นาทีเขาก็จะเปรียบเทียบค่ะนะคะในด้านการเดินทางนะคะระหว่างที่เดิมกับที่ใหม่ว่ามันมีการเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน ในด้านค่าใช้จ่ายเขาก็จะดูด้วยนะคะว่า มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางค่าน้ำมันรถเพิ่มขึ้นไหมค่ารถเพิ่มขึ้นไหมการเดินทางต่างๆเนี่ยมีการจ่ายในค่าเดินทางต่างๆค่าแท็กซี่ค่ารถขนส่งโดยสารค่ารถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้น กว่าเดิมไหมนะคะจากที่เดิมกับการย้ายไปที่ใหม่ หรือว่าที่เดิมอาหารอาจจะราคาถูกกว่าที่ใหม่อาหารราคาแพงกว่าอย่างเงี้ยค่ะลูกจ้างก็สามารถที่จะเอาประเด็นเหล่านี้ค่ะขึ้นมาชี้แจงเป็นผลกระทบ ให้ทางนายจ้างได้รับทราบได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผลกระทบทางด้านครอบครัวนะคะการย้ายสถานประกอบกิจการนะคะจากที่เดิมไปที่ใหม่นะคะบางท่านนะคะลูกจ้างบางรายเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบต่อครอบครัวเมื่อย้ายไปอยู่ ทำงานณที่ใหม่ที่ไกลขึ้นไปนะคะแต่ตัวเองมีภาระในการดูแลครอบครัวการที่จะต้องออกจากบ้านเช้าขึ้นแล้วก็กลับถึงบ้านมืดค่ำกว่าเดิมนะคะจะทำให้มีผลกระทบกับครอบครัวกับสมาชิกการดูแลสมาชิกในครอบครัวอย่างไรนะคะลูกจ้างก็อาจจะเสนอผลกระทบด้านนี้ได้เช่นกันนอกจากนี้นะคะผลกระทบด้านอื่นๆบางรายก็อาจจะเสนอในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพในเรื่องของโรคประจำตัวซึ่งมีผล ต่อการเดินทางต่อการใช้ระยะเวลาในการเดินทางที่เพิ่มมากขึ้นเหล่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำเสนอเป็นผลกระทบของลูกจ้างได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อลูกจ้างแจ้งความประสงค์ว่าไม่ไปนะคะโดยได้รับผลกระทบเหล่านี้ต่อนายจ้างนายจ้างก็ต้องพิจารณานะคะแล้วก็ปัจจัยผลกระทบสำคัญเหล่านี้ก็จะเป็นประเด็นเมื่อนายจ้างเนี่ยค่ะถ้าเป็นกรณีที่ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสวัสดิการว่าไม่เห็นด้วย กับข้อการแจ้งผลกระทบของลูกจ้างแล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะจ่ายค่าชดเชยนะคะยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานก็จะพิจารณาข้อเท็จจริงในรายละเอียดในด้านผลกระทบต่างๆเหล่านี้เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของการฝ่าฝืนนะคะถ้านายจ้างผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา120หรือมาตรา 120/1 นะคะอันนี้ก็มีโทษกำหนดเอาไว้ใน กฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะว่าต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะอันนี้ก็จะเป็นบทกำหนดโทษที่กำหนดเอาไว้ดังนั้นเมื่อนายจ้างมีสิทธิ์อุทธรณ์แล้วจะไม่จ่ายค่าชดเชยก็ต้องแจ้งค่ะยื่นคำร้องก่อนในกระบวนการนะคะยื่นคำร้องโต้แย้ง ความประสงค์ของลูกจ้างเนี่ยนะคะต่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานก่อนนะคะที่กรมเมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยมีคำสั่งปฏิบัติแล้วนะคะ นายจ้างก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งนั้นกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งค่ะแล้วก็จะมีระยะเวลาให้อุทธรณ์คำสั่งภายใน30วันนะคะก็ต้องอุทธรณ์ต่อศาล แรงงานนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับคำสั่งคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานในเรื่องใดว่ากันไปในชั้นศาลแต่ถ้านายจ้างละเลยฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามทิ้งไปเลยก็จะมีโทษจำคุกอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะกรณีถ้านายจ้างไม่เห็นด้วยกับลูกจ้างแล้วจะยื่นคำร้องนะคะ นายจ้างสามารถยื่นคำร้องได้โดยตรงค่ะต่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานที่ส่วนกลางนะคะก็คือที่กองสวัสดิการแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะหรือกรณีถ้าเรา สะดวกที่จะยื่นที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ก็ได้นะคะพื้นที่ 1-10 ก็มีให้บริการรับคำร้องนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ทางพื้นที่ก็จะส่งรายละเอียดคำร้องค่ะเข้ามาที่ส่วนกลางที่ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานพิจารณาวินิจฉัยต่อไปนะคะในส่วนภูมิภาคเช่นกันนะคะสถานประกอบกิจการนายจ้างที่อยู่ตามแต่ละจังหวัดนะคะก็สามารถยื่นคำร้องผ่านสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดได้นะคะโดยทางจังหวัดนะคะทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดก็จะรวบรวมข้อเท็จจริงต่างๆคำร้องต่างๆของนายจ้างค่ะส่งเข้ามาที่คณะกรรมการสวัสดิการแรงงานนะคะที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะเพื่อที่จะได้พิจารณาวินิจฉัยนะคะออกคำสั่งต่อนะคะโดยสรุปนะคะในเรื่องของการย้ายสถานประกอบกิจการค่ะ หน้าที่ของนายจ้างนะคะลำดับแรกค่ะถ้าจะย้ายสถานประกอบกิจการนะคะก็จะต้องปิดประกาศแจ้งการย้ายสถานประกอบกิจการให้ลูกจ้างทราบค่ะ โดยปิดประกาศไว้ในที่เปิดเผยนะคะติดต่อกันไม่น้อยกว่า30วันก่อนวันย้ายสถานประกอบกิจการนะคะโดยในประกาศจะต้องระบุข้อมูลนะคะรายละเอียดดังนี้นะคะ1นะคะเรื่องที่ตั้งของสถานที่แห่งใหม่ที่จะย้ายไป นะคะ2วันที่ย้ายนะคะว่าจะย้ายไปในวันที่เท่าไหร่นะคะวันเดือนปีระบุมาให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ระบุลูกจ้างด้วยค่ะผู้ที่ต้องย้ายไปณที่แห่งใหม่ว่าลูกจ้างคนใดนะคะลูกจ้างทุกคนก็ระบุให้ชัดค่ะว่าทุกคนถ้าลูกจ้างเราไม่ได้ย้ายลูกจ้างทุกคนย้ายเฉพาะบางแผนกเราก็ระบุไปค่ะลูกจ้างแผนกบุคคลลูกจ้างแผนกบัญชีนะคะระบุให้ชัดเจนหรือว่าบางที่อาจจะระบุเป็นรายชื่อนะคะให้ชัดเจนไปนะคะอันนี้ก็จะ เป็นการปิดประกาศที่เป็นไปตามสอดคล้องตามที่กฎหมายกำหนดนะคะหน้าที่ที่2ของนายจ้างก็คือมีหน้าที่กรณีที่เมื่อลูกจ้างนะคะไม่ประสงค์ที่จะย้ายตามไปที่ใหม่ คราวนี้เนี่ยลูกจ้างก็มีหนังสือแจ้งความประสงค์มาที่นายจ้างนะคะว่าไม่ต้องการย้ายไปเพราะได้รับผลกระทบอะไรนายจ้างก็ต้องพิจารณาค่ะพิจารณาความประสงค์นั้นๆที่ลูกจ้างแจ้งค่ะว่าเราเห็นด้วยไหม ถ้าเราเห็นด้วยนะคะเราก็ต้องจ่ายค่าชดเชย พิเศษนะคะกรณีถ้าเราบอกกล่าวล่วงหน้าปิดประกาศไม่ถูกต้องก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าด้วยนะคะแล้วแต่กรณีนะคะให้แก่ลูกจ้างภายใน7วันนับแต่วันสิ้นสุดสัญญาจ้างซึ่งวันที่สิ้นสุดสัญญาจ้างในกฎหมายระบุเอาไว้ค่ะว่าเป็นวันที่ย้ายสถานประกอบกิจการนะคะในส่วนของลูกจ้างนะคะเมื่อนายจ้างปิดประกาศแจ้งการย้ายสถานประกอบกิจการแล้วนะคะ ลูกจ้างเห็นว่าการย้ายสถานประกอบกิจการนั้นนะคะมีผลกระทบแน่นอนที่ใหม่ที่จะไปนะคะกับที่เดิมเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราไปไม่ได้หรอกที่ใหม่มันกระทบสำคัญต่อการดำรงชีวิตตามปกติของลูกจ้างและครอบครัวนะคะ ลูกจ้างเองก็จะต้องมีหนังสือค่ะมีหนังสือแจ้งความประสงค์นะคะให้นายจ้างทราบค่ะว่า เราไม่ต้องการที่จะย้ายไปทำงานณสถานที่แห่งใหม่ นะคะแล้วก็ แม้ลูกจ้างจะมีหนังสือแจ้งความประสงค์ว่าไม่ต้องการย้ายไปยังที่แห่งใหม่แล้วก็ตามลูกจ้างก็ยังจะต้องมีหน้าที่นะคะทำงานตามปกตินะคะจนถึงวันก่อนวันย้ายสถานประกอบกิจการจะเห็นว่าทำไมถึงระบุอย่างนี้เนื่องจากว่าที่แนะนำอย่างนี้เนื่องจากว่า กฎหมายค่ะกำหนดเอาไว้ว่าวันสิ้นสุดสัญญาจ้างคือวันย้ายสถานประกอบกิจการ ดังนั้นเนี่ยเมื่อลูกจ้างถ้าไม่ประสงค์ย้ายไปที่ใหม่แจ้งความประสงค์เรียบร้อยแล้วทำงานไปก่อนค่ะ ทำงานไปเรื่อยๆนะคะจนถึงวันที่จะย้ายสถานประกอบกิจการค่ะเป็นการสิ้นสุดสัญญาจ้างแล้วนะคะเราก็สามารถหยุดงานได้นะคะก็ถือว่าเราไม่ย้ายตามไปนะคะแต่เราก็ต้องทำงานจนถึงวันสุดท้ายตามหน้าที่ตามปกตินะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของลูกจ้างนะคะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน